ผมก็มีแขกรับเชิญอีกแล้วครับทั้งสองท่านเนี่ยเป็นโรคคล้ายกันผมก็เลยจับมาแมท์กันเลยว่าโรคคล้ายกันเนี่ยก็คือโรคของความปวดครับใครเคยเคยมีปัญหาเรื่องความปวดครับโดยว่าปวดศีรษะปวดหัวข้างเดียวปวดไมเกรนเนี่ยมันปวดลึกๆเหมือนเอาเข็มแทงมันทรมานนะครับใครได้เป็นโอ้โหตื่นขึ้นมาเนี่ยมันปวดแบบมันหนักนะครับเหมือนก,นกันกับเอาก้อนหินมาทับเนี่ยนะครับฉะนั้นวันนี้ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่ชมรายการอยู่เนี่ยได้พบกับทั้งสองท่านได้เลยนะครับท่านแรกนะครับก็คือคุณสุนีนะครับมารักตนนะครับสวัสดีครับคุณสุนีครับสวัสดีค่ะวันดีครับผู้ชมด้วยนะครับก็นี่คือคุณสุนีนะครับคุณสุนีนี่บ้านอยู่ที่ไหนครับนี่บ้านเกิดอยู่ชาเชิงเซาค่ะเอาบ้านเกิดอยู่ช้างโอ้พี่น้องเกลือชายเชิงเซาแปดลิ้วพวกนี้ดูเราอยู่เยอะบางน้ำโรงน้ําเปรี้ยวเนี่ย ตอนนี้กําลังดูเราอยู่นะครับอันนี้เป็นคนแปดลิ้วนั่นเองทางเองเนาครับท่านสองครับชื่อคุณอุไรวันนะครับสร้างวิบูลนะครับอ่ะเชิญท่านผู้ชมนะครับดูหน้าค่าตาได้เลยวันดีครับคุณอุไรวันครับสวัสดีค่ะครับอันนี้ก็คือคุณอุไรวันนะครับบ้านอยู่ไหนนะครับเอ่อบ้านเดิมอยู่จังหวัดนนท์ค่ะอยู่นนทบุรีนี่เองีค่ะครับผมอยู่แถวแถวท่าอิดโอ้โหแถวท่าอิดนั่นเองนะครับนะ แถวโน้นตอนนี้ก็จเจริญรุ่งเรืองกันไปเยอะแล้วนะครับอังนั้นคุณอุไรวันเนี่ยนะครับอายุเท่าไหรแล้วครับตอนนี้อายุห้าสิบสามค่ะอายุห้าสิบสามอดูดูเหมือนกับไม่ใช่ห้าสิบสามนะ <c oughs> อ่าแสดงว่าดูแลร่างกายดีนะถ้าหากดูแลดีๆกว่าน,นี้หรือทานินทรายต่อเนื่องนะครับวัยจะต่ําลงนะครับถึงอายุมากขึ้นวัยจะลดลงนะครับเอาละทั้งสองท่านเนี่ยนะ ปรากฏว่ามีปัญหาสุขภาพคล้ายกันนะครับเอาเป็นว่าถามคุณพี่อูไรวันก่อนแล้วกันเรื่องของร่างกายของเราเนี่ยที่เป็นปัญหาสุขภาพให้ตนเองต้องอทรมานต้องเบื่อหน่ายต้องคือมันเบื่ออะที่ต้องมาเป็นโรคแบบเนี้ยาตายเลยอะค่ะคอยากตายเลยอะนะคะเพราะว่าคือตัวเองเนี่ยพอหลังจากแต่งงานแล้วแล้วก็มาทํากิจการของตัวเองก็คือมาปักฉะลุ ก็ต้องนั่งอยู่หน้าจาักนะคะ่ะนั่งอยู่หน้จาจักแล้วก็ต้องนั่งท่าท่าเดิมๆอยู่นานมากก็เป็นประจำหลายสิบปีหลายสิบปีวันๆน,นี่อยู่แต่หน้าอยู่หน้าจักอยู่ที่จกักอยู่ที่จักแล้วก็ คือสายตาก็ต้องใช้เยอะเพราะว่าจะต้องดูฝีเข็มดูอะไรอย่างงี้ค่ะมันก็เลยระบบประสาทเนี่ยมันก็เริ่มเสื่อมถอยอันนี้หมอเขาบอกนะคะเขาบอกว่าระบบประสาทเราเนี่ยมันก็จะเริ่มเสื่อมถอยสายตาก็จะแย่ลงอย่างอายุดูถ้าดูรูปร่างว่าเออยังดูยังดูดีแต่จริงๆแล้วระบบในร่างกายเนี่ยมันไม่ดีเลยอะค่ะเลยครับค <Attention, S 1> ่ะม <c oughs> <c oughs> ันไม่ดีเลยก็คือเริ่มจากจะปวดศีรษะก่อนแล้วเสร็จแล้วก็จะปวดมาที่เบ้าตาแล้วเปลือกตาเนี่ จะลืมไม่ค่อยขึ้นแล้วจะหมุดหิดเป็นคนแบบหมุดหิดเจ้าอารมณ์อะไรอย่างเนี้ค่ะหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะแบบเริ่มเริ่มละเริ่มไหลมาที่ไถทอยปวดทอยนี่จะแข็งปวดมากเลยให้หมอหมอแผนโบราณนวดนะคะเขาบอกว่าไหลเนี่ย แข็งยิ่งกว่าผู้ชายอีก hmm. มันมันเป็นก้อนเลยอะค่ะมันมันกดไม่ลงเลยะเจะเป็นเขาเรียกว่าไหลยุดติดใช่แล้วแขนข้างซ้ายเนี่ยถ้าสมมติว่านอนเอามือไว้ที่ศีรษะ เวลาจะเอาลงต้องเอาแขนขวาช่วยยกเอาลงมามันถึงจะลงมาได้หลังจากนั้นก็จะมาปวดที่เอวปวดที่เอวแล้วก็ร้าวเป็นเส้นเป็นเส้นจากสะโพกเนี่ยมามาที่หัวเขา่าครับถ้าเรานั่งพับเข่าเนี่ยถ้าจะยืดเนี่ยเหมือนคนแก่อายุสักประมาณหกเจ็ดสิบมะค่ะคก็คือโอยลุกก็โอยนั่งก็โอยอะค่ะมันทรามานเดี๋ยวบันไดอย่างเนี้ยขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ไหวอะค่ะจนจนแบบก็คือตัวเองก่อนที่จะมาเจอเอนไซน์นี้ก็ดูแลสุขภาพนะคะคทานทุกอย่างที่เขาบอกว่ามันดีช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยหายจากการเจ็บป่วยแต่ว่ามันมันไม่เห็นผลเลยอะคะอ่ะรักษานิดนึงคือสามีเนี่ยรับราชการเป็นนายทหาร,ร,รเรารักษาโรงพยาบาลเนี่ยเราเบิกได้ทุกบาททุกสตังค์แต่ก็ แทนที่มันจะหายถูกไหมคะแต่มันกลับมีโรคเพิ่มมากขึ้นมาแทนที่จะเขาเรียกว่ามันจะบรรเทาอาการแล้วให้หายลงไปได้ครับสมสมสะสมคือจากเราทานยาเยอะสารสารเคมีในยาเนี่ยมันก็จะตกค้างในไตในตับทำให้ตับไตเราเนี่ยไม่ปกติเหมือนคนอื่นเวลานอนนี่ก็จะฉี่บ่อยฉี่ขัด ก็คือผลข้างเคียงจากยาเคมีจากสารเคมีตรงนั้นแต่ก็ก็พยายามที่จะเอาพวกสมุนไพรอะไรเนี่ยมาดูแลคือพยายามหาช่องทางอื่นเสริมใช่นะครับเพราะว่าจะไปอาศัยเคมีบำบัดอย่ะมากไยมไช่ไม่ได้เลยคุณจะอย่างสมมุติว่าคุณเป็นโรคหนึ่งเนี่ยคุณใช้ยาเคมีบำบัดเนี่ยนะคุณจะได้แถมมาอีกสองสามสี่ตามมาเรื่อยๆอืนะคนี่ก็คืออันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะเรื่องจริงครับ ตัวดิฉันเนี่ยได้กับตัวเองเลยค่ะพูดได้เต็มปากเลยว่าได้กับตัวเองเลยจนกระทั่งมาเจอเอนไซม์เนี่ยค่ะเพื่อนเขาให้ทดลองกินแต่ด้วยที่ว่าเราได้ทานอะไรมาเยอะคือเรางานร้อนทานหนาวใครบอกว่าอะไรดีเอาหมดเอาหมดเลื่อไม่ไม่เห็นอย่างนี้มันก็พื้นพื้นไม่สนใจเลยคือมันก็คงเหมือนกันนั่นแหละใช่เราดูข้างซองเนี่ยอันนี้พูดตรงๆอย่าโกหกนะแกนสปะรดมะละกอเนี่ยโอ้โหอะไรมันจะมาช่วยเราได้ครับผมให้ส ครับ<ใ> <ฮะ S 1> ไม่สนใจเลยไม่ต้องมาพูดเลยคอะมเพราะว่าเรา,เรากินอย่างที่ด<ช>ีๆ,ๆแพงๆเยอะๆใช่ <ๆ S 1> นําเข้าจากต่างประเทศมาก,กินไม่ใช่ไม่กินนะทุกอย่างสมุนไพรจีนก็ผ่านมาแล้ว U.S.A ก็ผ่านมาแล้วกินมาหมดอย่างเป็นหมื่นยังกินเลยเพราะเราอยากหายอ่ะครับคนที่ไม่เป็นนะคะเขาจะไม่รู้เลยว่าความทุกข์ทรมานของร่างกายเป็นยังไงโอ้โหครับจนกระทั่งเนี่ยมาเจอเอนไซม์คือกินเนี่ยกินแบบประเภทแบบไม่ได้เชื่อนะครับแต่เขาบอกว่าไม่เชื่อไม่เป็นไรช่วยกินตามที่บอกหน่อยก็คือกินมื้อละสองซองครับวันนึงก็คือหกซองอกินตามที่เากกินตามที่เขาบอกเพราะเขาบอกว่าถ้าไม่เห็นผลเนี่ยเขายินดี คืนเงินเรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องก็เลยเออเออเอเอาก็เอาประมาณนี้ก็กินส่งเดดไปใช่ใช่แต่ว่ายังไงก็ไปเอาตังคืนแนใช่ใช่ได้เงินคืนแน่นอนได้กินฟรีแน่เลยงานนี้ได้กินฟรีในใจคิดนะแต่ปรากฏว่าพอกินไปได้ประมาณเกือบกล่องครึ่งอ่ะมันเอ๊ะ เอ๊ะคอรู้สึกมันจะหายเค็สนะมันหายปวดเออคือที่เคยนักใช่แล้วก็ตอนอตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยที่แบบว่ามันไม่อยากจะลุกอะ่ะมันเ็แบบลุกขึ้นมาแบบ,บเขาเรียก,กว่าอนอนอยู่นี่นะมัน อ่อนเพียแล้วเหี่ยใจโอ้โหมันแพ้ขี้เกียจมันออกอาการขี้เกียจไม่กระชัากระเทงอะขี้เกียจแล้วบางครั้งมีความรู้สึกเราจะอยู่ไปทําไมเนี่ยลูกเราก็ไม่มีอยากตายบางทีอยากตายมันทรมานอะมันจะอาเจียนมันจะอะไรอู้สารพัดเลยคนที่ปวดไม่เโอ้แต่ใช้เวลาแค่กล่องขึ้นที่เรารู้สึกใช่เรารู้สึกว่ามันขึ้นมันอิไอ้ที่รู้สึกนี่หมายความว่าเหมือนกับเรากินข้าวครับเวลาเรากินแล้วเราอิ่มแล้วเรารู้ด้วยว่าเราอิ่มยังไงแต่ แต่คนที่เขาไม่ได้กินกับเราอย่างนี้เขานั่งร<ช>ู้อยู่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าความอิ่มมันเป็นยังไง<ช>กินแล้วเอนไซม์มันช่วยยังไง<ช>เขายังไม่รู้ฉะนั้นคุณคือคนต่อไปที่ควรจะกิน<ช>นะครับคืออยากจะบอกเลยนะคะว่าตรงเนี้ย คือไม่เชื่อก็อย่าลบหลูประมาณนั้นนะคะเพร,ราะว่ามันมีสิ่งที่เราคิดไม่ถึงว่าจะมาช่วยในระบบร่างกายเราได้แต่ว่าเอนไซม์เนี่ยก็เคยศึกษาเคยรู้ว่าเอนไซม์เนี่ยช่วยสร้างเซลล์ช่วยสร้างคุ้มกุ้มการสร้างเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงดักจับเชื้อโรคอะไรพวกนี้เคย,ยเคยเคยได้ยินมาบ้างซม์ก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วในเรื่องของ าการซ่อมแซมส่วนที่สึกล้อของร่างกายซึ่งมันเป็นตัวพระเอกอยู่แล้วแล้วอ,อยู่ในซองของเราเนี่ยนะหนึ่งซองเนี่ยมีทั้งหมด สามร้อยเกสิบเกือบสี่ร้อยชนิดแล้วนั่นอ่ะสีอันนี้คือพิเศษกัะของคนอื่นของคนอื่นเขาจะมีประมาณสิบกว่าชนิดครับยังมากกว่าชิดยังมากไม่เกินยี่สิบใช่พอเกินกันปุ๊บมันย่อยกันเองค่แล้วมีอยู่เจ้านี้เจ้าเดียวที่ผ่านการร้อนยิ่งร้อนยิ่งออกฤทธิ์ออกฤทธิ์ดีที่น้าร้อนร้อนแปดสิบองศาเจ้าอื่นเจอความร้อนตายหมดเลยอันนี้มันแปลกกว่าเขาอีกอันเนี้ยถือว่า อ๋ล้อส่งมาให้นะได้เจอเจอกับเอนไซม์อันนี้ทําให้สุขภาพร่างกายเราเนี่ย คือแข็งแรงแข็งแรงกว่าที่อายุเราครับแล้วตอนนี้ทานต่อเนื่องมาทานต่อเนื่องมาคก็คิดว่าจะทานให้ครบหกกล่องนะคะครบหกกล่องแล้วถ้าร่างกายเราแบบปกติแล้วก็คิดว่าจะทานไปเรื่อยๆคือจะเบาลงหน่อยสุขภาพใช่ก็อาจจะวันลรสักสามซองสองซองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาละฝากท่านผู้ชมนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เขาเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิตมาด้วยการที่มีสุขภาพแย่ๆแล้วก็สภาวะจิตก็ตกต่ำตามไปด้วยนะครับทำให้หลายคนมีโอกาสคิดสั้นอย่างที่คุณพี่อุไรวันนะครับสร้างวิบูรณ์เนี่ยนะครับมีความคิดอยู่แวบหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่สนับสนุนความคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าาคือคนเรานะครับในเมื่อมันทรมานมันก็คิดไปต่างๆนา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 จิตต่างของใครของมันเอาล้มาคุย